เหมือนมากนึกว่าแฝดใหม่ ดาวิกา ดูแล้วแทบแยกไม่ออก เป็นซุปตาร์แถวหน้าเมืองไทยอย่างใหม่ ดาวิกา โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้ว ช่องทางโซเชียลและอีเวนต์ต่างๆ ด้วยความสวยความน่ารักเป็นกันเอง และความเก่งมากฝีมือทำให้มีแฟนคลับหลงรักจำนวนมาก และใครๆ ก็หลงรักใบหน้าสวยๆของเธอด้วย ล่าสุดคนดังในวงการบันเทิงและแฟนคลับฮือฮามาก เมื่อพบว่าเน็ตไอดอลคนหนึ่งนินิว เพชรด่านแก้ว มีใบหน้าคล้ายกับสาวใหม่มากๆ ที่ล่าสุดนินิวโพสต์ภาพคู่ใหม่มาในชุดไทยสไตล์เดียวกัน แต่งหน้าทำผมเหมือนกันเป๊ะ พร้อมแคปชั่นก็ประกบไปเลยสิคะ ดาวิกา Channel soon @ดาวิกา บอกเลยค่ะว่าเหมือนมากๆ ดูเผินๆนึกว่าพี่น้องท้องเดียวกันเลยล่ะค่ะ